ข้อความจากคนเก่าวันนี้เขามีข้อความอะไรที่อยากจะสื่อสารมาที่คุณ มาเช็คคำตอบกันนะคะ เป็นการอัปเดตความรู้สึกของเขาประจำวันนี้กันนะคะ ใบแรกไพ่สิบถ้วย อยากกลับมานะคะ ยังไม่ได้ลืมคุณนะ พลังงานของไพ่สิบถ้วย ความรัก สิบเต็มสิบนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวกันก็อยากกลับมาเป็นครอบครัวนะคะ ถ้าเป็นคู่รักกันก็อยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันอีกนะคะ ดูเหมือนว่าพลังงานของคุณกับเขาอ่ะจะยังตัดกันไม่ขาดนะ ยังมีในเรื่องของสายสัมพันธ์นะ บุพเพสันนิวาสหรือวาสนาต่อกันนะคะ ข้อความต่อมา โอเค ดูเหมือนว่าเร็วๆนี้เขาน่าจะมีการ take action อะไรบางอย่างมาที่เรานะคะ แปดไม้เท้านะ บางคนอาจจะติดต่อสื่อสารมา หรือบางคนน่ะคิดที่จะเดินทางมาพบปะพูดคุยกับเรานะคะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังมีโอกาสที่จะไปต่อกันได้นะคะ ในช่วงที่คุณกับเขาห่างกันไปนะ การนิ่งเงียบอ่ะ มันก็คือช่วงเวลาดีๆที่เขาอ่ะได้ไปทบทวนนะคะ ได้ไปคิดย้อนกลับไปหลายๆอย่างนะ ซึ่งไพ่สี่ดาบอ่ะในมุมของการเลิกลา มันอาจจะหมายถึงการพักจากความสัมพันธ์ แต่ยังไม่ใช่การตัดจบตัดขาด มองว่าเขาแค่พักความสัมพันธ์กับคุณมากกว่า เพื่อต้องการเวลาไปคิดนะคะ สิบไม้เท้า ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปต่อกันยาก แต่เขาอ่ะยังไม่ย่อท้อ อยากที่จะกลับมาลองพยายามนะ ซึ่งเขามองว่าในความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าให้เขาพยายามอยู่ฝ่ายเดียว มันก็อาจจะไม่สำเร็จ อาจจะต้องให้ทั้งเราและเขาอ่ะร่วมมือร่วมใจกันนะ ยังเห็น energy ของการกลับมาลองกลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้นะ โอเคไพ่ใบต่อมานะคะ ยังคิดถึงอยู่นะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้ เขาก็พิจารณาอยู่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อกันได้จริงๆใช่ไหมนะคะ ยังคิดถึง ถึงแม้ว่าจะห่างกันไปอ่ะ แต่ความห่างอ่ะ ไม่ได้ทำให้เขา move on จากคุณ energy ของสามไม้อ่ะ เป็นไพ่ที่แบบยังไม่มีในเรื่องของการเคลื่อนที่นะคะ อ่ะ โอเคอัศวินถ้วยสี่ดาบ พลังงานคล้ายกันค่ะ จะไปก็ไปไม่สุดนะคะ จะไปแต่ก็ยังมีอาการยื้อๆยักๆ แบบว่าเหมือน เหมือน เหมือนจะไปอ่ะ แต่ก็ยังไม่ไปอ่ะนะ โอเค เชื่อว่าจะมีการติดต่อกลับมา ระยะเวลานะคะ เร็วสุดก็ประมาณ หก สัปดาห์นะ แต่บางกรณีอาจจะใช้เวลา สาม เดือนขึ้นไปนะ เพราะฉะนั้นโดยรวมของไพ่จะสื่อว่าเขายังไม่ได้ลืมคุณ แล้วก็ยังไม่ได้ move on ไปไหนไกลนะคะ ช่วงเวลาที่ห่างก็ไปคิดทบทวนแล้ว และเขาก็ยังอยากที่จะกลับมาลองประคับประคองความสัมพันธ์นี้กันอีกสักครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ